สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้อง fern banrai นะคะ จะมาระบายสีป้ายค่ะ จะเป็นป้ายอะไรก็รอดูท้ายคลิปนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยค่ะ ที่ได้พากย์เสียงของช่องตัวเองนะคะ ปกติก็ไปพากย์อยู่ในช่องของศูนย์เรียนรู้นะคะ อันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพากย์ช่องตัวเองบ้าง ภาพที่เห็นนะคะก็จะเป็นภาพที่ถ่ายจาก Pocket สาม ที่ซื้อมานะคะกำลังฝึกเล่นอยู่ก็ใช้ง่ายดีนะคะ ช่องนี้นะคะก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับการทำงานของตัวเอง ที่ทำในศูนย์เรียนรู้บ้านไร่ชายน้ำฟาร์มนกนะคะ ฝากติดตามเด็กคนนี้ด้วยนะคะ ก็วันนี้วาดป้ายนะคะ เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของฟาร์มต้นแบบแมลงโปรตีน BSF ที่นี่ค่ะ แอบวาดตัวนวัตกรรมลงไปด้วยนะคะ ไว้ค่อยมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ และพี่ต้นก็มาติดป้ายให้นะคะ วิสัยทัศน์ของที่นี่ก็คือ สร้างงานพัฒนาอาชีพ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนค่ะ ทุกคนชอบผลงานวันนี้ไหมคะ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย